สวัสดีค่ะ สวัสดีชาวราศีธนูทุกท่านนะคะ คลิปนี้ก็จะเป็นการดูดวงทั่วไปนะคะ ประจำเดือนตุลาคม สองห้าหกสาม นะคะ เป็นคลิปการดูดวงให้กับชาวราศีธนูหรือลัคนาธนูก็ดูได้เช่นกันค่ะ ราศีธนูคือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบหก ธันวาคมถึงวันที่ สิบห้า มกราคมนะคะ วันที่ของเราแบ่งตามโหราศาสตร์ไทยนะคะ คลิปนี้ก็จะเป็นคลิปการ ดูดวงโดยรวมเนาะในในเรื่องของการงาน การเงินความรักสุขภาพนะคะ โชคลาภโดยรวมให้กับชาวราศีธนูจำนวนมากๆเลยนะคะ ที่เกิดราศีธนูเนาะไม่ได้เจาะจงบุคคลใดบุคคลหนึ่งนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วก็อาจจะมีตรงบ้าง ไม่ตรงบ้างหรือไม่ตรงเลยนะคะ ยังไงก็ดูเพื่อความบันเทิงแล้วกันนะคะ อันไหนที่ดูแล้วใช่ดูแล้วตรงกับเราก็นำปรับไปใช้เป็นไกด์ไลน์ค่ะนะคะ อันไหนที่ดูแล้วไม่ใช่ไม่ชอบ ยังไงก็อย่าซีเรียสนะคะ ข้ามไปผ่านไปไม่ต้องดูค่ะ ก่อนอื่นเลยก็ขอขอบคุณทุกท่านนะคะ ที่เข้ามารับชมคลิปค่ะ ค่ะเรามาดูกันเลยนะคะ ว่าชาวราศีธนูหรือลัคนาธนูนะคะ ประจำเดือน ตุลาคมนี้นะคะ จะเป็นอย่างไรกันบ้างค่ะ ราศีธนูนะคะ เป็นเดือนแห่งการหมุนเงินเลยทีเดียวนะคะ ช่วงเดือนตุลาคมนี้นะคะ ราศีธนูจะเป็นราศีที่หยิบจับอะไรเป็นเงินเป็นทองนะคะ แล้วก็หยิบจับอะไรก็ได้ซื้อเช่นกันนะคะ หมายถึงว่าอาจจะมีเกณฑ์นะคะ เสียเงินช้อปปิ้ง เสียเงินซื้อข้าวของสวยๆงามๆนะคะ โดยเฉพาะเพศหญิงเนาะ ในเรื่องของการเงินเนี่ยอาจจะต้องเอ่อระมัดระวังนะคะ เพราะว่าคุณอาจจะมีการใช้จ่ายนะคะ เกินเกินกว่าที่เรากำหนดไว้นะคะ บางคนเนี่ย อย่างเช่นไป ห้างไปอะไรเงี้ยนะคะ เราเราอาจจะไม่อยากจะได้อะไรแต่แต่พอไปเห็นเราก็ซื้ออะไรเงี้ยนะคะ โดยโดยที่แบบว่าไม่ได้คิดก่อนนะคะ มีเกณฑ์ได้เสียเงินอย่างไม่คาดคิดนะคะ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของช้อปปิ้ง การซื้อของออนไลน์ หรือแม้กระทั่งการได้ไปช่วยเหลือคนอื่น หรือการได้ ให้เงินบุตรหรือบริวารหรือคนในครอบครัวนะคะ มีเกณฑ์ได้ คุยในเรื่องของเหมือนกับไปช่วยเหลือนะคะ คนในครอบครัวในเรื่องของการเงินนะคะ ก็เลยทำให้รู้สึกว่าในช่วงของตุลาคมเนี่ยมีเกณฑ์รายจ่ายเยอะมากนะคะ รายจ่ายหลายทางหรือภาระหน้าที่ที่ต้องทำ ต้องจ่ายมันจะเยอะแยะไปหมดนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วต้องหมุนเงินนะคะ เป็นเดือนแห่งการหมุนเงินเลยทีเดียวนะคะ ต้องต้องเซฟนิดนึงเนาะ แต่ว่าคุณก็สามารถหมุนได้นะคะ แต่อาจจะเป็นในลักษณะของบางคนนะคะ ที่อาจจะต้องไปช่วยเหลือคนอื่นที่ไม่ใช่ ใช่ใช่เงินที่เราต้องจ่ายของคนในครอบครัวเรานะคะ อาจจะเป็นญาติพี่น้องหรือเพื่อนฝูงบริวารนะคะ ช่วงนี้เหมือนกับว่าจะมาถามยืมเงินบ่อยนะคะ หรือหลายคนเลยทีเดียว หรือบางคนอาจจะหลีกเลี่ยงไม่ได้ เพราะว่าเขาอาจจะเป็นญาติสนิท หรืออาจจะเป็นคนที่เหมือนกับว่า ถ้าถ้าไม่ช่วยแล้วมันมันมันไม่ได้อะนะคะอย่างเช่นพ่อแม่อะไรเงี้ยหรือพี่น้องอะไรเงี้ยนะคะมันก็เลยมีเกณฑ์ได้ไปช่วยเหลือในเรื่องของเงินเงินทองทองนะคะกับคนในครอบครัวนะคะมันก็เลยมีเกณฑ์ได้เสียเงินอย่างนั้นนะคะบางคนอาจจะมีการเหมือนกับ เอ่อเงินเก่าๆเงินเก่าๆที่เราเหมือนกับบางคนจะมีมี ภาระหน้าที่เก่าๆอย่างอย่างเช่นหนี้สินเก่าๆอะไรเงี้ยนะคะมันก็มีเกณฑ์ที่จะ ได้มาจ่ายในช่วงตุลาคมนี้นะคะมันเหมือนกับต้องเคลียร์นะคะอย่างเช่นถ้าใครมีปัญหาก่อนหน้านี้เดือนนี้เหมือนเดือนแห่งการเคลียร์นะคะปัญหาต่างๆให้เพื่อให้มันจบนะคะอย่างเช่นถ้ามีคดีความอะไรเงี้ยนะคะเดือนนี้ก็จะเป็นเดือนที่ต้องเคลียร์ละนะคะต้องต้องลงเอยละต้องจะเป็นอย่างไรอะไรเงี้ยนะคะมันก็ต้องมีในเรื่องของเงินเงินทองทองเข้ามาเกี่ยวข้องนะคะการเงินถือว่า อยู่ในใน ใน สถานะที่ค่อนข้างที่ต้องเซฟนิดนึงนะคะหรือหรือมากเลยทีเดียวนะคะในเรื่องของการเงินถึงแม้ว่าคุณช่วงนี้อาจจะเงินเข้ามาหลายทางหรือหาเงินได้ง่ายก็ออกง่ายเช่นกันค่ะนะคะในเรื่องของการงานนะคะการงานก็ถือว่าอยู่ในในเกณฑ์ที่ดีนะคะทรงทรงอยู่นะคะไม่ได้มีอะไรเปลี่ยนแปลงมากแต่บางคนอาจจะมีในเรื่องของอยากทำงานสองอย่างในเวลาเดียวกันเพราะว่ารายรับจากที่ทำงานประจำอาจจะไม่พอจากรายจ่ายหรือภาระที่คุณมีมากขึ้นนะคะบางคนนะคะมีลูก เพิ่มบางคนมีค่าใช้จ่ายในเรื่องของการต้องจ่ายบ้านจ่ายค่ารถหรือแม้กระทั่งจ่ายในเรื่องของต่างๆนะคะเหมือนกับรายจ่ายมันจะเพิ่มขึ้นในเดือนนี้หรือการเป็นหนี้เพิ่มนะคะบางคนอาจจะมีการ ทำเรื่องนะคะซื้อรถใหม่นะคะมันก็อาจจะมีในเรื่องของการต้องภาระหน้าที่มันก็ต้องเยอะขึ้นนะคะเพราะฉะนั้นแล้วคุณก็เลยมองหนทางที่จะหาเงินหลายทางนะคะในช่วงตุลาคมนี้รู้สึกเหมือนกับ ต้องสู้ละนะคะหรือต้องพยายาม ขยันละมากกว่าเดิมอะไรเงี้ยนะคะแต่ราศีธนูเป็นราศีที่ไม่ค่อยยอมแพ้อะไรง่ายๆนะคะก็เป็นราศีหนึ่งที่อดทนแล้วก็ ในในช่วงของ บั้นปลายก็ไม่ลำบากนะคะก็คือได้อะไรอย่างที่หวังนะคะแม้กระทั่งในในช่วงของวัยทำงานเนี่ยนะคะอยากได้รายได้แต่มันจะเหนื่อยนะคะเป็นราศีที่เหนื่อยราศีหนึ่งเพราะว่าเหนื่อยด้วยด้วยภาระหน้าที่เหนื่อยเพราะว่า หนี้สินอะไรเงี้ยนะคะมันมันมีพร้อมทุกอย่างแต่เหมือนกับว่า เราก็ยังเหนื่อยอยู่ประมาณนั้นนะคะในช่วงตุลาคมนะคะราศีธนูก็จะเป็นราศีที่เหมือนสู้แล้วก็ สู้แล้วชนะนะคะสู้แล้วได้แล้วก็อยากได้รายได้ในช่วงตุลาคมนี้นะคะเพราะการเงินก็คล่องนะคะการงานก็ถือว่าไม่ได้แย่นะคะ บางคนอาจจะมีในในส่วนของรายได้เสริมต่างๆเข้ามานะคะ ในเรื่องของ ความรักนะคะคนโสดช่วงนี้คุณอาจจะเป็นช่วงที่เหมือนกับว่าไม่ค่อยคิดในเรื่องของความรักแต่คิดในเรื่องของเงินเงินทองทองนะคะเพราะฉะนั้นแล้วช่วงนี้คุณอาจจะเป็นช่วงที่เหมือนกับว่าไม่ค่อยเปิดใจคบหาใครนะคะเพราะฉะนั้นแล้วก็ ก็ดีแล้วนะคะเพราะว่าถ้ามีคนเข้ามาในช่วงนี้ก็อาจจะเป็นคนที่มีตำหนิพ่อม่ายแม่ม่ายนะคะเข้ามาลูกมีลูกติดหรืออาจจะเป็นคนที่เคย แต่งงานมาแล้วนะคะเข้ามาพัวพันถ้าคุณเป็นคนที่ มีกรอบนะคะหรือมีมีเหมือนกับ คติไว้นะคะว่าไม่ชอบคนมีตำหนิเนี่ยก็ก็อาจจะมีในช่วงนี้เข้ามาจีบนะคะแต่ว่าดูแล้วก็อาจจะต้องโสดต่อไปอยู่นะคะในช่วงนี้เพราะว่าเหมือนกับจะเข้ามาแบบคุณอาจจะไม่ไม่ชอบหรือไม่พอใจเขาอะนะคะหรือไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้อยากมีนะคะในช่วงนี้นะคะก็ถือว่าคนโสดก็ยังต้องโสดต่อไปแต่ก็มีเกณฑ์เหมือนกับว่ามีคนเข้ามาแล้วก็มีคนแนะนำนะคะหรือเพื่อนฝูงแนะนำคนใหม่ๆเข้ามาให้ได้ได้พูดคุยนะคะแต่อาจจะเป็นแค่การรู้จักกันหรือเป็นแค่สถานะเพื่อนเท่านั้นนะคะแต่ยังไม่มีเกณฑ์เหมือนกับจะได้เจอคนที่ใช่ในช่วงตุลาคมนี้นะคะสำหรับคนที่ มีมีคู่ที่คบหากันอยู่นะคะช่วงนี้ก็อาจจะเป็นช่วงที่เหมือนกับว่ามีความรังเลใจบ้างถ้ามีปัญหานะคะต้องบอกงี้เพราะว่าบางคู่ช่วงนี้ก็อาจจะเด่นในเรื่องของการมีเสน่ห์นะคะมีแฟนอยู่แล้วก็ยังมีคนมาชอบมันก็เลยทำให้เกิดความรังเลใจเกิดขึ้นอาจจะเป็นตัวคุณนี่แหละนะคะมีคนก็หาคุณนะคะเพราะว่าช่วงนี้คุณอาจจะดูดีสวยหล่อนะคะมันก็เลยทำให้รู้สึกว่าถึงแม้เขาจะรู้ว่าคุณมีแฟนเขาก็ไม่ได้แคร์นะคะเข้ามาจีบเข้ามาคุยนะคะมันก็เลยทำให้คุณเกิดความลังเลใจถ้าไปเจอคนที่ใช่เจอไปคนเจอไปไปเจอคนที่ดีนะคะ แต่ว่าอันนี้ก็แล้วแต่บุคคลไปนะคะเพราะว่าจะมีเกณฑ์เหมือนกับรักสามเศร้าเกิดขึ้นนะคะในเดือนตุลาคมนี้อาจจะเป็นบททดสอบก็ได้นะคะเข้ามาทางคุณมันก็เลยเหมือนกับว่าจะต้องมีเกณฑ์ได้เลือกนะคะมีหนทางให้ต้องตัดสินใจว่าจะคบคนนี้หรือจะคบคนใหม่หรือจะไปต่อหรือจะพอแค่นี้มันจะเป็นสถานการณ์แบบนี้จริงๆนะคะเหมือนบททดสอบเข้ามานะคะว่าคุณจะ ไปต่อกับคนเก่าของคุณไหมหรือคุณจะหยุดความสัมพันธ์แล้วไปมีความสัมพันธ์ กับคนใหม่ของคุณนะคะอันนี้ก็ดูเอาแล้วกันนะคะแต่จะเป็นลักษณะอย่างนี้เข้ามานะคะแต่ส่วนมากแล้วจะเป็นบททดสอบมากกว่านะต้องดูดีๆนะคะเพราะว่าต้องดูดีว่าเขาเข้ามาอย่างจริงจังหรือเข้ามาแค่เหงานะคะต้องอันนี้ก็ไพ่แต่ เตือนไว้นิดหนึ่งนะคะลองดูดูแล้วกันนะคะแต่โดยรวมถ้าใครที่ยังไม่มีในเรื่องของปัญหาหรือมือที่สามเข้ามาก็ยังไปต่อได้สวยๆนะคะอาจจะมีงอนกันบ้างในช่วงตุลาคมนี้แต่ก็เป็นงอนกันเล็กๆน้อยๆก็กลับมาคุยกันเหมือนเดิมค่ะแต่ถ้าใครที่เลิกลากันก็ยังไม่เด็ดขาดนะคะมีเกณฑ์คนเก่ากลับมานะคะเลิกลากันก็ยังกลับมาคุยกันนะอย่างเช่นใครที่ทะเลาะกันในช่วง กันยานะตุลาก็จะกลับมาหรือทะเลาะกันในตุลานะคะไม่นานนะคะปลายปลายเดือนก็มีเกณฑ์กลับมาคุยกันนะคะในส่วนของคนที่มีคู่แต่งงานแล้วบ้างนะคะ คนที่มีคู่แต่งงานก็คล้ายๆกับคนที่คบหากันถ้าทะเลาะกันก็ยังไม่มีเกณฑ์เลิกลานะคะทะเลาะกันหรืองอนกันเลิกกันไปนะคะถึงแม้อาจจะพูดกันด้วยด้วยด้วยอารมณ์ว่าเลิกเนี่ยนะคะมันก็ยังมีเกณฑ์ได้กลับมาเป็นความว่าครอบครัวเหมือนเดิมนะคะเพราะว่ามันจะเป็นในลักษณะของยังตัดกันไม่ขาดนะคะคนรักกลับมาคนรักเก่ากลับมาอยู่นะคะก็ถือว่ายังยังต้องเจอกันอยู่ยังต้องคุยกันอยู่หรือยังต้องกลับมา คบหากันต่อไปนะคะสำหรับคนมีคู่ที่ทะเลาะกันหรือเลิกลากันไปเนาะแต่ถ้าใครที่ ไม่ได้มีปัญหาอะไรในช่วงนี้ก็จะมีลักษณะของการทะเลาะกันเรื่องเก่าๆนะคะพยายามอย่าคุยกันเรื่องเก่าๆนะคะจะกลับมา งอนกันหรือทะเลาะกันอีกในเรื่องของเก่าเรื่องเรื่องเก่าๆที่เคยทะเลาะกันมันมันเคลียร์ไม่จบเนี่ยนะคะมีเกณฑ์ได้กลับมาคุยกันนะคะเพราะฉะนั้นแล้วก็อย่าคุยกัน <laughs> อย่าเพิ่งคุยดีกว่าเพราะคุยแล้วมันจะทะเลาะกันนะคะต่างคนต่างเงียบมันก็จะดีกว่านะคะ เพราะโดยรวมนะคะถึงเลิกกันก็ยังตัดกันไม่ได้นะคะในช่วงตุลาคมนี้ราศีธนูเนาะแต่โดยรวมนะคะ ถ้าใครที่ไม่มีปัญหากันก็ เอ่อเหมือนกับยังยังไปต่อกันได้ยาวๆนะคะยังอยู่ด้วยกันยังเป็นเพราะว่าดูดูจากสถานการณ์คู่ของคุณณปัจจุบันเนี่ยจะเป็นคู่แท้ละนะคะเป็นคู่แท้แล้วไม่ว่าเขาจะเป็นใครนะคะส่วนมากแล้วถ้าเป็นคนที่เคยเป็นเพื่อนกันยิ่งจะหนักแน่นจะเลิกกันยากนะคะที่เคยเป็นเพื่อนกันสมัยเรียนรักกันสมัยเรียนอะไรเงี้ยนะคะก็จะเหมือนกับบางคนเนี่ยอาจจะไปเจอคนเก่าๆนะคะถ้าความรักคนราศีธนูถ้าคนที่เป็นพ่อม่ายแม่ม่ายนะคะเลิกลากันอาจจะมีเกณฑ์ได้กลับไปเจอคนเก่าๆที่เคยเคยรักกันในสมัยเรียนหรือเป็นเพื่อนเก่านะคะกลับมามาคบหากันใหม่อย่างนี้ก็ได้หรือมาเขาอาจจะเป็นคู่แท้ของคุณก็ได้เช่นกันนะคะในส่วนของตุลาคมนี้ยังมี กลิ่นอายคนเก่าๆเข้ามานะคะไม่ว่าจะเป็นแฟนหรือเพื่อนฝูงก็ได้เช่นกันจากคนที่ไม่เคยเจอกันก็อาจจะกลับมาเจอกันในช่วงตุลาคมนี้ก็ได้นะคะในเรื่องของโชคลาภนะคะโชคลาภมีนะคะโชคลาภเด่นเลยทีเดียวนะคะ คนอายุน้อยให้โชคอาจจะเป็นบุตรบริวารนะคะถ้าซื้อหวยให้คนซื้อกับคนที่อายุน้อยกว่าหรือให้เด็กหยิบให้นะคะก็ให้โชคได้เช่นกันค่ะแล้วก็มีข่าวดีในเรื่องของบางคน ถ้าอยากมีบุตรก็จะได้ในช่วงปลายเดือนธันวาเอ้ยค่ะปลายเดือนตุลาคมนี้นะคะหรือช่วงเดือนต้นเดือนธันวานะคะก็มีข่าวดีเรื่องบุตรนะคะในในเรื่องของการเงินโชคลาภเนี่ยนะคะราศีธนูไม่ได้แย่นะคะในช่วงตุลาคมนี้จะโดดเด่นเลยทีเดียวถ้ามีปัญหาเรื่องเงินจะสามารถหมุนเงินแก้ไขผ่านไปได้นะคะแล้วก็มีโชคลาภเข้ามาช่วยในในช่วงตุลาคมนี้ด้วยเช่นกันค่ะแล้วก็ในเรื่องของสุขภาพนะคะ สุขภาพก็ไม่ได้แย่นะคะก็ดูแล้วก็ถ้าไม่สบายก็ได้หมอดีนะคะรักษาหายกระทันหันแล้วก็ ไม่ไม่ ไม่ถึงกับขั้นแบบ ป่วยหนักนะคะก็คือเหมือนกับปวดหัวทานยาแล้วก็หายหรือบางคนออยากไปตรวจสุขภาพร่างกายไปพบแพทย์นะคะอะไรเงี้ยเขาก็แนะนำ ให้ดีแล้วก็ กลับมาก็ไม่ได้ไม่ได้มีอาการอย่างนั้นอย่างเช่นถ้าปวดขาปวดฟันไปหาหมอก็หายอะไรเงี้ยนะคะจะเป็นลักษณะนั้นนะคะแล้วก็สุขภาพก็ถือว่าโดยรวมร่างกายแข็งแรงดีในช่วงตุลาคมนี้สำหรับราศีธนูนะคะมีเกณฑ์ได้โชคได้โชคเข้ามานะคะ ใครที่ชอบเสี่ยงนะคะมีเกณฑ์ถูกหวยเรียงเบอร์ในช่วงตุลาคมนี้ค่ะบางคนอาจจะได้เงินจากคน อื่นให้ก็อาจจะหมายถึงมรดกทางครอบครัวก็ได้เช่นกันนะคะแต่มีเกณฑ์นะคะต้องระมัดระวังในเรื่องของการเงินนิดนึงมีเกณฑ์ได้เสียเงินก้อนเช่นกันนะคะเพราะว่าอาจจะมีการเหมือนกับไปช่วยเหลือคนในครอบครัวในเรื่องของเงินเงินทองทองนะคะมีคนมาขอคำปรึกษาขอช่วยเหลือในเรื่องของการหยิบยืมเงินก็ได้เช่นกันในช่วงเดือนตุลาคมนี้ค่ะค่ะสำหรับราศีธนูนะคะประจำเดือนตุลาคมก็จะประมาณนี้นะคะคลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้ก่อนนะคะพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ